เตาขอนไม้สไตล์รัสเซียครับ เตาที่สิบเอ็ดนะครับ หลังจากแก๊สติดผ่านไปเพียงชั่วโมงเดียวเองครับ หลังจากผ่านไปเพียงชั่วโมงเดียวเองก็เหลือเท่าที่เห็นนะครับ หนึ่งชั่วโมงจริงนะ ตอนนี้สามห้าทุ่มครึ่ง เนี่ย ก็ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงแก๊สหมด จุดไฟ จุดหนึ่งชั่วโมง เผาแก๊สอีกหนึ่งชั่วโมง ใช้สองชั่วโมง ก็เผาเสร็จแต่ว่าปัญหาคือมันจะต้องปล่อยทิ้งให้เย็น ปล่อยทิ้งให้เย็น ก็หนึ่งวันพอดี นะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ จริงๆไม่ต้องมาดูถ่านก็ได้เนาะเพราะเพราะดูให้ดูหลายรอบแต่ไม่เป็นไร ดูไม่ดูไม่เป็นไรอัดไว้ก่อน เดี๋ยวดูคลิปสุดท้ายพรุ่งนี้นะครับ ที่จะมาเปิดนะครับ สวัสดีครับ